พี่ออโต้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง AutoAtom TV นะครับทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพี่ออโต้เจ็ดขวบแล้ว เย้พี่ออโต้ก็ไปทำบัตรประชาชนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ็ดขวบปุ๊บไปทำเลยนะครับนี่บัตรประชาชนครับ โอเคนี่บัตรประชาชนนะครับพี่ออโต้จะมาแชร์ประสบการณ์ที่ไปทำบัตรประชาชนครั้งแรกนะครับ สามสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย หนึ่ง สูติบัตร สอง ทะเบียนบ้าน สาม บัตรประชาชนของคุณพ่อคุณแม่ที่พาไปครับ เมื่อเอกสารพร้อมแล้ว เราก็ไปทำบัตรประชาชนได้เลยครับ ที่อำเภอหรือสำนักงานเขตที่เราอยู่ครับ ไปกันเช้าๆด้วยล่ะเดี๋ยวบัตรคิวจะหมดก่อนพี่โต้คิดว่าหลังเที่ยงก็น่าจะหมดเลยนะครับ ไปกันเช้าๆด้วยล่ะพี่โต้อยากให้ทุกคนทำบัตรประชาชนทันนะครับ
Wow.
เมื่อได้รับบัตรคิวแล้วเราก็จะนั่งรอเจ้าหน้าที่เรียก แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะถามข้อมูลส่วนตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่ทำอาชีพอะไรตัวเราเองเลือดอะไรตัวเราเองนับถือศาสนาอะไร เมื่อถึงโต๊ะถ่ายรูปแล้ว พี่เจ้าหน้าที่ก็จะบอก ให้เราตรวจสอบข้อมูลว่าถูกหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลนี้จะปั๊มลงบัตร แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่จะให้เราปั๊มนิ้วมือนิ้วนิ้วโป้งสองข้างนี้เลย แล้วก็จะถ่ายรูปได้เลยครับ ฉากหลังก็จะเป็นที่ว่าสูงๆนะคะ ให้ถ่ายรูปให้หล่อๆกันด้วยล่ะเพราะว่ารูปนั้นจะเก็บ ในประวัติตลอดไปเลย ยิ้มได้นะครับแต่ยิ้มยิงฟันไม่ได้นะครับ
Okay.
เมื่อเราถ่ายบัตรเสร็จแล้วแล้วพี่เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราไปรอห้านาทีรอเครื่องปริ้นบัตรปริ้นแล้วก็ เรา ก็จะไปสแกนนิ้วชี้อีกรอบหนึ่งอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะดึงบัตรได้เลย อย่าลืมตรวจสอบข้อมูลที่พิมพ์บนบัตรประชาชนด้วยล่ะครับถ่ายรูปหล่อๆด้วยนะครับ เมื่อรับบัตรแล้วเราก็ควรจะตรวจสอบข้อมูลส่วนตัวกรุ๊ปเลือดชื่อนามสกุลถ้าทุกอย่างครบถ้วนถูกแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับ นี่ก็คือวิธีการทำบัตรประชาชนของพี่โต้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามให้กับพวกเรา AutoAtom TV ด้วยนะ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย